อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับวันนี้เราอยู่ที่เกาะช้างนะครับผมน้ำทะเลกำลังจะลงนะครับผมเราเดินออกมาไกลมากนะครับ ตอนนี้ น่าจะประมาณเกือบ ห้าสิบเมตรได้นะครับ น้ำทะเลกำลังจะลงนะครับ เห็นปูเห็นปลาเมื่อกี้นี่ กำลัง วิ่ง ซ่อนตัวตามซอกตามหลืบของโขดหิน แล้วก็มีนก บินมาจิก กินปูด้วย อากาศเย็นมากนะครับ ลมก็เย็นมากนะครับ เมื่อคืนนี้ ไม่ต้องเปิดแอร์นอนเลยครับเมื่อคืนนี้ อากาศดีครับที่นี่นะครับ นักท่องเที่ยวกำลัง หลั่งไหลกันเยอะแยะนะครับ ช่วงนี้ ก็ห่างหายไปหลายปีนะครับ ในการท่องเที่ยว เมื่อไหร่มันจะกลับมาดีสักทีนะครับ ถ้ากลับมาดีก็พี่น้องประชาชนชาวไทย ก็คงลืมตาอ้าปากกันได้เหมือน เช่น เคยเช่นแต่ก่อน จะได้มีความสุขกัน ถ้าไม่มีเงินมันก็ไม่มีความสุขหรอกครับ ถ้ามีเงินถึงจะมีความสุข บางคนบอกเงินไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่ที่จริงแล้วเวลาคุณป่วยคุณไปโรงพยาบาลคุณก็ต้องใช้ตังค์นะครับ หอยหอยหอย ยังไม่โตเลยเขาก็มาซ้อเอาไปกินแล้ว <coughs> ก็กำลังตื่นเช้ามานะครับ นักท่องเที่ยว มาถ่ายลงถ่ายรูป ยามเช้านะครับ ทำกิจกรรมยามเช้ากันนะครับ เล่นน้ำแม้ แล้วผู้ใหญ่เขาก็ไม่ลงไม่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 ลงหรอกตอนเช้านะ เห็นลงกันสายๆบ่ายๆนะ อันนี้มันหอยอะไรวะเนี่ย อันนี้หอยอะไรใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหอยอะไร โอ้ลมเย็นมากเลยวันนี้ โอเคนะครับ บ๊ายบาย